เสียงกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดจากการให้กำเนิดลูกของก้อยดังก้องไปทั่วบริเวณ และบ้านใกล้เคียงซึ่งร้องอยู่นานเกือบเกือบจะหนึ่งชั่วโมงแล้วไอ้โพ พ่อของเด็กที่อดทนรอเยมน หมอตำแยที่เคยทำคลอดเด็กหลายคนในหมู่บ้านมาไม่ไหวก็รีบยกน้ำร้อนเข้ามาอย่างตื่นตระหนกก่อนจะต้องตกใจเมื่อเห็นว่าเด็กนั้นคลอดออกมาแล้วเป็นเพียงแค่ตัวอ่อนขนาดเล็กแค่เพียงคืบเท่านั้น ตามโบราณสมัยก่อนจะถือว่าทารกที่คลอดออกมาในลักษณะนี้ และแห้งแล้วคือลูกกรอก ซึ่งเป็นเครื่องรางของขลังที่พ่อแม่หรือผู้เลี้ยงดูจะได้รับการปกป้องคุ้มครองให้พ้นภัยหรือแม้แต่ทำให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองดีขึ้น โนเนมให้เสียงภาษาไทย ว่ากันว่าลูกกรอกคือเครื่องรางที่มีความขลังและมีอิทธิฤทธิ์ได้โดยที่ไม่ต้องปลุกเสกผู้ใดที่ได้ครอบครองจะปลอดภัยแคล้วคลาดจากอันตรายต่างๆและมีโชคลาภเจริญรุ่งเรือง เพราะเป็นเครื่องรางที่หายากและหาของแท้จริงได้ไม่บ่อยนัก ทำให้ลูกกรอกเป็นที่หมายตาของผู้ที่หวังพึ่งในทางไสยศาสตร์ ให้มีชีวิตที่ดีขึ้นเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะผู้มีวิชามนต์ดำ ก่อนชมคลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์และกดติดตามกันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานดินแดนสนธยา และชีวิตของไอ้โพกับนางก้อยก็เปลี่ยนไป อย่างที่ทั้งสองก็ไม่คิดมาก่อนว่า จะมาได้ไกลกันได้ขนาดนี้ทั้งการงานที่ก้าวหน้า เงินทองที่มีมากขึ้น จนทำให้ความเป็นอยู่สะดวกสบายมากขึ้น ชาวบ้านหลายคนก็รู้ดีกันว่าเป็นเพราะไอ้โพกับนางก้อยได้บูชาลูกกรอก แม้จะอิจฉา แต่ก็ไม่มีใครหวังร้ายอะไร เพราะชาวบ้านที่นี่อยู่กันอย่างเอื้อเฟื้อและไอ้โพกับนางก้อยเองก็เป็นคนมีน้ำใจ
รอบนี้พี่เถิงแกมาขอยืมกี่บาทอีกล่ะ
ไม่เยอะเท่าไหร่หรอก อะไรช่วยได้ก็ช่วยกันไปนะก้อย อย่าไปคิดเล็กคิดน้อยกับแกเลย
ฉันก็ไม่ได้อยากจะคิดเล็กคิดน้อยหรอกนะพี่ ถ้าแกคืนตรงเวลาน่ะ แต่นี่ฉันเห็นช้าตลอดเลย
ให้เขาไปแล้วก็อย่าคิดมากเลยก้อย พี่ยังมีแรงหาเงินได้อีกมาก ยังมีแรงเลี้ยงลูกได้สักคนก็ยังดี
นี่พี่พูดอะไรเนี่ย หน้าบ้านแบบนี้
เราก็เริ่มมีฐานะกันแล้วนะ
จะดีเหรอพี่ จริงๆ ฉันเองก็ยังกลัวอยู่เลย
ไม่เป็นไรหรอก ลองกันก่อนนะ เรื่องอื่นเอาไว้เป็นเรื่องของอนาคตก็แล้วกัน
ถ้าพี่ว่าอย่างนั้น ก็ได้จ้ะ
แล้วความตั้งใจของไอ้โพก็สมดังหวังนางก้อยตั้งท้องอีกครั้งและดูเหมือนว่าท้องครั้งนี้จะใหญ่กว่าครั้งก่อนๆ
อืม ขอโทษนะท่านผู้เจริญ เรากำลังบำเพ็ญตนผ่านมาจากภูเขาข้างหลัง อยากจะขอที่หลับนอนสักคืนจะได้หรือไม่
พี่โพจ๊ะ พี่โพจ๊ะ
<sighs> ว่ายังไงจ๊ะก้อย
ท่านเป็นนักบวช บอกว่ากำลังบำเพ็ญตน อยากจะขอมาพักกับเราสักคืน พี่ว่ายังไงจ๊ะ
อ๋อ ยินดีเลยครับ ยินดีเลย เดี๋ยวผมจัดที่นอนให้นะครับ จะกินอะไรด้วยหรือเปล่า ก้อย หาของกินให้ท่านฉันด้วยนะ
จ้ะพี่
ในคืนนั้นเองที่ไอ้โพและนางก้อยไม่ได้คิดว่านักบวชที่มาขอพักอาศัยนั้นจะเป็นผู้ร้ายอะไรแต่เขากลับเป็นหมอผีจากอีกหมู่บ้านหนึ่งที่ได้ยินคำล่ำลือถึงลูกกรอกที่โพบูชาเอาไว้ และคิดหมายอยากจะเอาไปเป็นของตน จึงได้มาที่นี่และหลอกทั้งสองคนว่าเป็นนักบวช ที่กำลังบำเพ็ญตนนั่นเอง
พ่อจ๋า แม่จ๋า ช่วยหนูด้วย ช่วยด้วย พ่อ
เสียงร้องสะอื้นแว่วมาทำให้ไอโพตื่น และนึกสงสัยว่าเสียงของเด็กนั้นมาจากที่ไหน จนต้องลุกออกไปดู และความจริงก็เปิดเผยไอโพเห็นหมอผีกุ้มกำลังทำพิธีดึงเอาลูกกรอกของเขาไปเป็นของตนเอง ไอโพเห็นอย่างนั้นก็รีบวิ่งเข้าไปผลักหมอผีกุ้มในทันที
เฮ้ย นี่มึงไม่ใช่นักบวช มึงออกไปจากบ้านกูเดี๋ยวนี้เลยนะ ลูกกรอกนี่ของกูมึงคิดจะขโมยไปใช่ไหม ออกไป ถึงมึงจะเป็นหมอผีกูก็ไม่กลัวหรอกนะ ไป มึง เดี๋ยวกูก็เสกหนังควายเข้าท้องซะเลยนี่ เอาสิ กูไม่กลัวมึงหรอก กูนับถือพระไม่ได้นับถือผีปีศาจเหมือนมึง ถ้ากูเป็นอะไรไป พระก็ต้องทำโทษมึงอย่างหนักแน่นอน ยังยังไม่ไปอีกโว้ย เจ้าขาเอ้ย ช่วยด้วย ช่วยข้าที มีโจร โจรขโมยของ
เสียงดังอะไรกันจ๊ะพี่ ขโมยที่ไหนเหรอ
หลังจากเหตุการณ์ทั้งหมดผ่านไป นางก้อย ก็ได้ให้กำเนิดลูกชาย และเมื่อมีลูกอย่างที่ปรารถนาแล้วไอ้โพก็ต้องทำงานหนักมากขึ้นเหมือนเช่นวันนี้ที่ปกติจะเป็นวันหยุด แต่ไอ้โพก็ต้องเดินทางเข้าไปในเมืองเพื่อทำงานเสริม
มีใครอยู่ไหมจ๊ะ
อ้าวยาย มีอะไรหรือเปล่าจ๊ะ ว่าแต่ยายเป็นคนที่ไหนจ๊ะ ฉันไม่คุ้นหน้าเลย เพิ่งย้ายเข้ามาอยู่เหรอ
ใช่ ยายเพิ่งเข้ามาอยู่ อยากจะหาเศษเงินเล็กๆน้อยๆ หนูมีงานอะไรให้ยายทำไหมจ๊ะ
ไม่มีเลยจ้ะยาย เอางี้ดีไหม ไว้พี่โพกลับมา ฉันจะให้พี่โพช่วยหาให้ บ้านยายอยู่ติดกับบ้านใครเหรอจ๊ะ บ้านลุงโพดหรือเปล่า
ไม่ต้องขนาดนั้นหรอกหนู ยายอยากได้ไม่มาก แม่หนูให้ยายช่วยนวดให้ไหมล่ะ ยายคิดไม่แพงหรอก
อืม งั้นก็ได้จ้ะยาย
ดีเลยดีเลย งั้นให้ยายขึ้นบ้านหนูได้ไหม
อ๋อ ได้สิคะยาย ยายขึ้นมาเลยนะจ๊ะ
ยายแก่นั้นขึ้นมานวดให้กับนางก้อยได้ไม่นาน เธอก็รู้สึกเคลิบเคลิ้มและง่วงนอนเป็นอย่างมาก จนในที่สุดก็ทนต่อความง่วงไม่ไหว เผลอหลับไปเพียงไม่นาน ก่อนที่ร่างกายของเธอกำลังพยายามจะฝืน และในตอนนั้นเองที่เธอได้เห็นว่ายายแก่นั้นไม่ใช่คน แต่กลับเป็นผีหรือบางสิ่งที่คล้ายกับปีศาจที่น่ากลัว กำลังไกวเปให้กับลูกของเธออยู่ ก้อยพยายามที่จะขยับตัวและร้องขอความช่วยเหลือ แต่มันเหมือนกับว่าเธอโดนอะไรบางอย่างกดทับ หรือรัดเอาไว้ไม่ให้ขยับตัว หรือส่งเสียงออกมาได้ ผียายแก่นั้น มาตามคำสั่งของหมอผีกุ้มที่ไม่ยอมแพ้ มันกระโดดปีนป่ายขึ้นไปหมายจะเอาสิ่งที่เจ้านายของมันปรารถนา แม้จะรู้ว่าต้องเจ็บปวดจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มันกำลังจะกล้ำกลาย แต่มันก็พยายามอย่างสุดตัว เพราะหมอผีกุ้มนั้นเลวร้ายกว่าที่ผีตนใดจะกล้าเป็นปรปักษ์ด้วย แต่มีหรือที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของบ้านจะไม่ช่วย แม้จะเพียงเล็กน้อยก็ตาม ก้อยขยับตัวได้ในที่สุด ก่อนที่เธอจะตะโกนอย่างสุดเสียงเพื่อขอความช่วยเหลือ
ใครก็ได้ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วย
โชคดีที่ลุงโพธและหลานก็คือไอ้ต้อมกำลังจะกลับเข้าบ้านจากการเก็บของป่า ซึ่งต้องผ่านหน้าบ้านของนางก้อยพอดี ก็ได้ยินเสียงและรีบวิ่งขึ้นบ้านเข้าไปช่วยอย่างไม่รีรอ ทั้งลุงโพธและไอ้ต้อมที่เห็นผียายแก่ก็ตกใจเป็นอย่างมากแต่ลุงโพธก็ดึงสติกลับมาได้ไม่นาน ไอ้ต้อมมึงรีบไปดูไอ้ก้อยกับหลานสิ มึงกันไว้ด้วยนะอย่าให้อีผีบ้านี่มาไปยุ่ง
จะจ้าลุง
มา มายายแก่เอ้ย เอ็งสิต้องกลัวข้า ไม่ใช่ข้าจะกลัวเอ็ง พระของข้าน่ะแท้ทุกองค์ นะโมพุทธายะมะพะธนะภะกะสะจะ สัพเพทวาปีสาเจวะ อาละวกาทะโยปิยะ ลุงโพธเริ่มสวดบทที่ได้ร่ำเรียนมาเมื่อครั้งยังบวชเรียนและศึกษาทางด้านนี้มา จนผียายแก่เริ่มกรีดร้องและมัน ยอมที่จะหนีไปในที่สุด ประกอบกับที่โพกลับมาได้ทันเวลาพอดีเขาจึงได้รู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดในทันที ก้อยและลุงโพธเล่าเรื่องทุกอย่างให้โพฟัง ซึ่งมันสร้างความกังวลใจให้กับเขาเป็นอย่างมาก ส่วนลุงโพธเองก็อดที่จะสงสัยไม่ได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นโพจึงตัดสินใจเล่าเรื่องทั้งหมดให้ลุงโพธฟัง
เรื่องทั้งหมดมันก็เริ่มมาจากเพราะฉันโอ้อวดนี่แหละลุง ฉันไม่น่าทำอย่างนั้นเลย
จะโทษตัวเองอย่างเดียวมันก็ไม่ได้ ใครมีของดีก็อยากจะอวดกันทั้งนั้นแหละ ต้องโทษไอ้คนที่มันอยากได้อยากมีของคนอื่นจนหน้ามืดตามัวมากกว่า
ฉันควรจะทำยังไงดีลุง ทั้งลูกทั้งเมีย ฉันสงสารเหลือเกิน
เออเอาอย่างนี้กันละกันเอ็งพาลูกเมียไปนอนบ้านข้าก่อนและเดี๋ยวข้าจะไปหาอาจารย์ที่รู้จักเอายันมาติดหลอกตาไอ้พวกภูตผีปีศาจที่ไอ้หมอผีนั่นมันจะสั่งให้มา สักเจ็ดวันก็คงจะดีขึ้น
จะได้ผลจริงๆเหรอลุง
พี่โพเชื่อลุงแกเถอะน่าผมเอาหัวเป็นประกันเลยลุงแกเนี่ยของจริงไม่งั้นเมื่อกี้คงไม่ไล่ผียายแก่นั่นไปได้หรอก
ไอโพและนางก้อยตัดสินใจทำทุกอย่างที่ลุงโพดบอก และก็ทำให้พวกเขาหลุดพ้นจากการถูกกลั่นแกล้ง และช่วงชิงเครื่องรางที่หวงแหนไปได้นานหลายสิบปี จนกระทั่งเมื่อไอโพได้จากไปเมื่อถึงวัยอันควร วิภก ลูกชายคนเดียวของบ้านหลังนี้ ก็จะต้องเป็นคนได้รับการสืบทอดและดูแลสิ่งของต่างๆเหล่านี้ต่อไป
นี่นะ เป็นของที่พ่อเขาเลี้ยงไว้ บูชาไว้ตั้งแต่ลูกยังเด็ก
ที่พ่อกับแม่เคยเล่าให้ฟังบ่อยๆนั่นเหรอครับ
ใช่จ้า เดี๋ยวลูกก็เอาของมาไหว้ตามที่แม่บอกนะ แล้วแม่ก็จะให้เราเป็นคนสืบทอดดูแลต่อไป
ครับ ผมสัญญาว่าจะดูแลให้ดี
เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับเรื่องราวในวันนี้อย่างที่ลุงโพดว่า บางเรื่องเราก็คงโทษตัวเองทุกอย่างไม่ได้ ต้องโทษคนที่คิดจะทำร้ายเรา เพื่อหวังในสิ่งที่เรามี ที่ทำให้เราเดือดร้อนมากถึงที่สุด หรือถึงแก่ชีวิตแต่ถึงอย่างนั้น เราทุกคน ก็ย่อมต้องสำรวมกายสำรวมใจ และพึงระลึกให้ดีว่า เมื่อมีของดีอยู่กับตัวก็ไม่ควรจะโอ้อวดอะไรเพราะมัน จะทำให้ภัย มาถึงตน